โอ้ยโอ้โห
And a shot.
โอ้โหเวอร์ โอ้โหนี่ nerf เลยเห
Special.
รอ
That is a special goal.
โอ้โหมุม นี้
That is a gem! An absolute gem!
มุมนี้โอ้โห ดูครับสองโค้งแบบนี้และเล่นกว้างๆแบบนี้ครับสำรองโอ้โหแต่ละคนร้อยอัพทั้งนั้นว่ะนี่มันสุลต่านนี่ว่ะแบบนี้โอ้โหเขาพร้อมแล้วด้วยมานี่ดูครับคล้ายๆแผนหัวใจเลยว่ะกับสไตล์ long ball counter เดชองครับดูซ้ายเคียซ่าขวาซาร่าหน้าคู่เมสซี่จูบรองเท้าคู่กับรุมเมนิเก้ไมคอนแล้วก็คันเดล่าป่ะคนเนี้ยของโรม่าครับปีกสองเลยอะปีกบนปีกล่างอะครับกองหลังโอ้โห
That has received so much coverage in the days leading up to it.
ไม่รู้ว่า โอ้โหเจอของดี ใน ranking อีก แล้วทุกคน
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
ดึกๆนี่มันมักจะ มีนี่ไง มีทั้งปีกบนปีกล่างอะครับ
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
โอ้ยใจเย็น ไปก่อน ยังไงไปก่อนเอ้ย โอ้โหกระตุกเอ้ ย โอ้โหยังไงคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมฝากเป็นกำลัง
And the matchday noise at this place is truly special.
ใจให้ด้วย มา ไปก่อนแต่
The pride, the passion,
เราไม่สนผลอยู่แล้วไปดิ
it adds to a massive sense of occasion.
ครับเซก้อยเฮ้ยอาเรา ก็ผม
They've got underway here pretty promptly.
ย้อมผมใหม่แล้วเหรอใช่ป่าวะหรือว่าผมจำผิดพอไม่แต่รู้สึก
Messi.
ว่า
Well, Peter, I'm going to pick up on someone who shares a trade with me, the Frenchman Vincent Candela,
มันแปลก ตาไปนะ ผมมาเรา โคเนี่ย มา โอ้โห
one of the earlier players to play the wing-back role.
หลังสามคน ครับ เซนเตอร์ เพียวๆ
If it was, Jim, that's an interesting train of thought.
แล้ว เฮ้ย ปั่นปะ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 
Yeah, I've always liked his tenacity, intelligence, but the ultimate testament to his qualities
เอ้ย อุ้ย เจอมาดิ
is his impressive collection of silverware.
ซ้ายขวาตัวปั่นอะ
There's a beautiful...
ใจเย็นจะใจเย็นเพื่อน
Oh, shooting chance!
โอ้โหก็จะล่อผมซะแล้วอะครับ
Bayern Munich are looking to break at pace.
บาเรซี่
Mohamed Salah.
สวย นายไป
Ribery.
ออกมา
Bayern Munich still without a single shot on target.
วิ่งไปครับ วิ่งไปชูมือ ไปนั่นแหละเอโต้
Vieira. And it's the goalkeeper's to claim.
มาเข้าใจได้เอโต้เข้าใจได้เพื่อน
And they can counter here. That's been cut out, well played.
ไปก่อน ใน
Vieira.
ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โห
Excellent challenge there, uncompromising.
เน้นน่ะเน้นน่ะมาดิผม ไม่พูดแน่
Good run down the left.
มาดิโดนดิ
Moved on forwards.
สวยครับอย่าเพิ่งออกด
That's a throw.
ิคนนี้ก็เปิดแม่นป่ะไอของโรม่าน่ะที่มาให้เปิดตอนนู้นนะครับนานแล้วเนี่ยคันเดล่าเลยเนี่ยเฮ้ยโอเคเอาอีกแล้วจ่ายโง่
Defence just
จ่ายโง่มาอีกแล้วโอ้โห
speculative strike. Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
ไป ก่อน ปีกสองฝั่งมันดีมันดียังไงมันดียังไง
This is the time
เติมไปก่อนครับเอโต้มาดิ
Now it's Eto'o.
โอ้โหบาซี่ tackle ทีเดียวเลยเหรอ
And that interception was most necessary.
โอ้โหเอโต้ กระเด็นอะ เสียเหลี่ยมเลยอะ บาริซี่ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะส่วนใหญ่เห็นเขาเล่นแต่ มาดินี่กัน
Oh, good read.
ถ้าเป็นตัว เอ ซี อ่ะ
And it's Eto'o.
โอ้โหเกือบ หลุด
Beckenbauer gets across to intercept that.
นี่ก็เบคเกนบาว เวอร์แจกนะครับได้กันทุกคนแน่นอน
Chiesa. Back towards the middle.
โอ้โหแล้วนิ่งด้วยนะประเด็นสวย ก็ไม่ใจร้อนเลยว่ะ
Bayern Munich do have a chance to counter here.
ไปแต่เจอผม ใจร้อนหน่อยปะล่ะ
That could set him on his way.
เจอผม
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
เฮ้ย หักปาน เป้าทรงนี้
And he's managed to get free.
นี่ไง รู้ทันนะโถเอ้ย
Well, that defending is unapologetically persistent.
มาโอ้โห
It's almost personal,
จ่ายไปไหน ก็ติด
and it had to be.
มงไป ได้วะ
And it's Messi.
ได้เฉย
Eto'o. And that's been intercepted.
ใจเย็นครับทดศูนย์โอ้โห
And the first forty-five minutes are up.
ทดศูนย์ของ จริง
Well, perhaps not full of thrills and spills, but a game which has been of a very high level,
จบ เลยอ่ะ เราไม่มี โอกาสยิงเลยเว้ย คือแบบ
certainly defensively, as both teams walk off unscathed.
เน้นๆนะ ครับฝั่งเขาเน้นๆนะครับแล้วใจเย็น ด้วยนะ
A tight affair,
แต่แผน กว้างๆแบบนี้มันน่าจะมีอะไร
nil-nil at the break.
น่าสนใจแหละ
Some first half thoughts?
เขาเลย จัดมาเล่นนะครับ
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
เน้น แบบออกข้างเหรอ
Nothing has been created for him.
ทีมซา อุด้วยเนี่ย
I think the service has been extremely poor.
ลูกโอ้บาไรซี่
Bayern Munich head to the dressing room, not
ไป
yet having broken through. Tight, cagey game.
จ่ายแบบไม่ต้องคิดอะ ครับ
Neither team any further forward than they were when they started out.
เขาเรียกว่า จ่ายโง่อีกแล้ววัน นี้
So
เฮ้ยโอ้โห ปั่นโอ้โหเรียบ
Mohamed Salah!
ขอบคุณ
And he looked every bit the assured keeper there.
ปล่อย ปล่อยหลุดซะแล้วอ่ะ
Mohamed Salah is offering a wry smile there.
นี่ผมบุกไม่ขึ้นเลยเนี่ย ยังไม่มีโอกาสยิงแล้วเลยเนี่ย
Saudi Arabia finding their passes. Played back in.
สวย ไปนี่แหละ โอกาสนี้แหละ
Messi.
ไปดิครับ
Now it's Ribery.
สวย
He's away!
โอเคโอ้โหเลยอีกโอ้ย
Eto'o. They're urging him to shoot. There's the shot!
อืมเฉลยเอ้ย
And a second time!
มา ล้ำหน้าโอ้ โหนานๆจะได้โอกาส
And the whistle's gone, presumably for offside.
โอ้โหถ้าไม่ปล่อยหลุดไปนะเมื่อกี้โอ้ก็แทงดีแล้ว ยังไม่เข้าทางเราอีก โอเค ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยได้โอ้โหไมคอน
And here's Messi.
The attendance for this match was twenty-one
ปั่นเปล่า
Now it's Chiesa.
ปั่นแน่
thousand five hundred fifty.
Has a go!
โอ้ยโอ้ ว่าพลาดแล้วโอเค
In for the follow-up! No, he didn't quite meet it right.
เกือบไปแล้วบิสเลอร์
Vieira.
มาก่อนไป
Bayern Munich looking to pass their way through.
อันนี้รีบเองแล้ว
Condola
เอาแกะปั่นอีกไหม
looking for options for movement.
ปั่นอีกไหมหักแน่ หักแน่หักแน่โอเค ไม่ปล่อยแล้วครับช็อตนี้
Oh, the movement is Slick, the speed is slippery.
เราก็ยังส่วนเขาไม่ได้จริงวันเล่นอะไรวะ
The defence, though, able to hold on this time.
เนี่ย
Oh, he's found support out wide.
ตัวอุ้ย โอ้ยโอ้โห
And a shot!
โอ้โหเวอร์
Oh, special!
โอ้โหนี่เนิร์ฟเลยเห รอ
That is a special goal!
โอ้โหมุม นี้
That is a gem! An absolute gem!
มุมนี้โอ้โห
Finally, the breakthrough!
ขอดูนะครับเขาน่าจะดูเหมือน กัน
It looked as though it'd gone too wide.
โอ้โห
He wasn't having that, though, and somehow he found the angle.
อือหือ โอ้โห
Listen, no one was expecting a shot from there.
นี่แหละครับโกง ของจริงนะปั่นอย่างเงี้ยโกงของจริง
That's quite outrageous.
A one nil lead established.
โอ้โหร้อนเลย
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
โอ้โห
That's what he's paid to do.
เฮ้ย
And it's Salah. Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
โอเค ไปก่อน ออกไป เพื่อน
That has been slung wide.
วิ่งไป วิ่งไป
He's shifting through the gears here.
สวย
Way through, so back it comes.
ได้อยู่
And the shot!
โอ้
Oh, it's come off the upright.
เสาอีกโอ้ ย
And that could have brought them level.
เฮ้ยได้อยู่
Gerrard couldn't quite put that away, but there's plenty of positives in how they've responded.
ไป ไม่ ได้แหละ
Gerrard.
ใจเย็นข้างมี
Passing is crisp and sharp.
กลับมา
Gerrard.
โอ้โหแต่
No, refuses to take the bait.
มันทัดไม่ติด
Well, there's plenty to like about this approach.
ไป โอเคโอ้โห
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
ร้อน แล้วร้อนแล้วสวยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอโตจี้
Eto'o, and the shot!
มา
And he hits the net!
โอเคหนึ่งหนึ่ง
They have stolen level at the last!
โอเค อย่างนี้ ได้ มาโอ้โหแปดเจ็ดได้อยู่
That looks like a preconceived plan.
ครับ
Win the ball and then unleash.
แบ่งแต้มไป
All square again into the dying minutes.
สวย ใน
It just goes to show you what determination can achieve.
เอ้ยได้อยู่
Okay, there isn't much time left,
ติด
but if we have to find a winner now,
ไอ้ตัว สอง
there's no question who I'll be backing.
ไม่เพื่อนโอ เค
And that interception was most necessary.
เอ้ยเพื่อนจบ โอ้มา หนึ่งหนึ่งโอ้โกงเกิ
Added time is up, and there goes the whistle.
น โกง